นอกกระแสดับเบิลเอสครับคืนนี้ครับก็กล่าวสวัสดีครับพี่ๆ FC สายนักลงทุนทุกท่านเลยละกันครับเราจะมาเจอกันแบบนี้ครับก่อนเที่ยงวันครับสำหรับโปรแกรมฟุตบอลครับนอกกระแส 1 ตัวเน้นหน้าช่องครับก็ก่อนอื่นเลยละกันครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามหน้าช่อง และใครใจดีฝากกดถูกใจคลิปด้วยละกันครับส่วนวันนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนอกกระแสดับเบิลเอสคืนนี้นะครับขอหยิบยกไปที่ทางด้านของในศึกสวีเดนออลสเวนคาเลยละกันครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างนอร์โคปิ้งอันดับ 9 นั่นเองที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านจ่าฝูงอย่างมอนบี้อันดับที่ 1 ของลีกนะต้องบอกก่อนเลยครับว่าสถานการณ์ณตอนนี้นะครับในเกมลีกนะผู้มาเยือนอย่างมอนบี้ผลงานดีอย่างต่อเนื่องครับจาก 3 นัดที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยชนะรวดมาถึง 3 เกมติดต่อกันนะครับในเกมลีกแล้วก็เก็บมาถึง 9 คะแนนเต็มนะครับส่วนผลงานเกมลีกล่าสุดบุกอัดฮัมมาบี้ครับไปแบบขาดลอยถึง 2 ประตูต่อ 1 ส่วนฝั่งทางด้านของเจ้าถิ่นนอร์โคปิ้งครับถ้าเราเจาะลึกไปที่ detail ครับ สำหรับผลงานในหลังเยาครับไว้ใจไม่ได้นะเป็นการพ่ายแพ้ติดต่อกันมาครับ3เกมติดต่อไม่ว่าจะพ่ายกับโกเทนเบิร์กฮักเคนแล้วก็เดเกอร์ฟอร์ดนั่นเองครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้กระแสแนวต้านนะครับด้วยหน้าเสือนะครับที่หยิบยกให้กับคู่มาเยือนครับอย่างทางด้านมอนบี้กับเงื่อนไขวันนี้ครับเพียงแค่บุกไปเก็บ 3 คะแนนเหนือทางด้านของนอร์โคปิ้งนะครับแฟนๆสายนักลงทุนทางบ้านจะกินแบบเต็มคำนะครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้น่าสนใจมากๆนอกกระแสดับเบิลเอสครับคืนนี้ขอวัดใจเลยละกันครับนะสำหรับฟุตบอลนอกกระแสที่น่าลงทุนวันนี้ วัดใจจ่าฝูงอย่างมอนบี้ครับค่ำคืนวันนี้ปิดประตูแพ้ครับและมีโอกาสครับที่จะเบียดเอาชนะเจ้าถิ่นอย่างนอร์โคปิ้งได้อย่างน้อย 1 ประตู รับประทานเต็มคำอย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนพี่ๆท่านไหนแล้วกันครับที่สนใจครับอยากรับเมนูนอกกระแสในกระแสรวมถึงชุดสเต็ป3สเต็ป4มากกว่าหน้าช่องครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและการันตีครับเรื่องสถาบันด้านการเงินต้องมาเป็นอันดับแรกปลอดภัยในเรื่องของสายนักลงทุนพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับและวันนี้ครับสำหรับ member ใหม่วันนี้นะครับเข้ามาครับสมัคร 1,000 บาท เอาไปเลยครับ 3 เสื้อกีฬาเกรด player ส่งตรงถึงหน้าบ้านกันไปเลย ไม่มีนะครับค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและ 1,000 บาทที่เสียเข้ามา พี่ๆสามารถเอาไปเดิมพันได้ง่ายๆเลยนะครับที่นี่ที่เดียวครับที่ทำแบบนี้ครับใครที่สนใจแล้วกันครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกกันเข้ามาได้เลย ผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ส่วนค่ำคืนวันนี้ ขอให้คุณทุกคนโชคดีมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ